สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายลินมาอีกแล้วจ้า โอ้ยย่างตากแดดอยู่ทงพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างหม่องยายลินเฮ็ดงานค่ะ ค่ะก่อนอื่นก่อนเฮาสิไปเว้าเรื่องราวต่างๆนี่ยายลินก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายลินเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายลินเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปนะเด้อค่ะเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่ค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องอีหยังวะติยายลินอยากเอาอันเรื่องราวบางอย่างมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ ซึ่งเป็นอุทาหรณ์เตือนใจของสาวไทยเฮาสู่ผู้สู่คนผู้ที่มีแฟนต่างชาติแล้ว อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะค่ะกะเทื่อว่าคำเว้าคำใดท่อนใดที่อาจสิสื่อสารไปบ่ถูกบ่ต้องหรือบ่ถูกใจยายลินก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> หน้ายายลินจืดๆ <laughs> คนบ่ได้แต่งหน้าเนาะค่ะเนาะหน้าเรียบๆค่ะ พี่น้องมาฟังกันไปเลยค่ะว่ามันเป็นจั่งใดวะติ การที่เราจะพาชายต่างชาติไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยอ่ะคุณคิดดีแล้วหรือเฮาคิดดีแล้วบ่เพราะหยังบ่ติคันแม่นเฮาพาสามีเฮาไปอยู่เมืองไทยบ่ว่าเพิ่นสิเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ ต้องมั่นใจนะคะ เรามีเงินมากพอไหม เราจะมีเงินมากเท่าไหร่ เราถึงจะไปอยู่ใช้ชีวิตที่เมืองไทยจนกว่าจะสิ้นลมหายใจได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่น แต่มันก็บ่ได้ง่ายไปซะทุกอย่างเด้พี่น้องมันอาจจะง่ายสำหรับคนไทยอย่างเรา เพราะว่าเฮามีอู่ข้าวอู่น้ำมีไร่มีนา มีฮั้วมีสวนบ่อยากเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างผู้ใดบ่อยากเป็นขี้ข้าคนเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเจ้าของเมื่อยก็นั่งแหล้วพี่น้องอยากได้หลายเจ้าก็ขยันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันเป็นเรื่องพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมาแต่ดึกดำบรรพ์อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับชายต่างชาติ ถ้าไปอยู่บ้านนอกกับเฮานี่ เพิ่นสิเหงาเด้พี่น้อง แล้วเขาจะมีความกดดัน สาวไทยเฮานี่ก็มีความกดดันเพราะหยังว่าติ เมื่อสามีของคุณไปอยู่กับคุณที่ต่างบ้านต่างเมืองไปอยู่กับเราที่บ้านนอกเนี่ยสร้างบ้านสร้างซองเรียบร้อยแล้ว โลกทั้งใบของเพิ่นคือเจ้าเด้พี่น้องค่ะ คือเมีย บาดนี่เอ้าอยู่นำกันเบิดมื้อ เจ้าสิเกิดอาการเบื่อบัดนี้พี่น้อง เพราะว่าคันเจ้าบ่อยู่นำเพิ่น เพิ่นบ่มีหมู่เว้าเด้พี่น้อง คนที่จะพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกับเขาได้คือเมีย คือภรรยา บาดนี้เอาคันภรรยาสิอยู่ 24 hour ก็คือตลอด 24 ชั่วโมง มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เรามีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้อง มีหมู่มีพวก เออเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งเฮียนนั่นกันเด้อ2 ชั่วโมงเฒ่าเดี๋ยวข่อยมา เออฝรั่งก็ให้ไปอยู่ดอก2 ชั่วโมง บาดนี้อีแม่เจ้าบ่ได้ไป2 ชั่วโมงแล้วจะติดลม โสกันเพลินบาดนี่ เอาบอก 3 ชั่วโมงก็บ่มา 4 ชั่วโมงก็บ่มา ตอก 5 ชั่วโมงจั่งค่อยมาเฮือนมาซาน พอมาเฮือนมาซานแล้ว ฝรั่งนี่สิเกิดอาการบ่โอเค บ่แฮปปี้พี่น้อง บ่แฮปปี้ เพราะหยังวะติ เธอไปไหนมา เธอบอกฉันว่าเธอจะไปแค่ 2 ชั่วโมง เธอรอตั้ง 4-5 ชั่วโมง เธอไปอยู่ไหนมา เธอไม่ห่วงฉันเลยใช่ไหม เธอไม่แคร์ฉันเลยใช่ไหม จากจุดเล็กๆเหล่านี้ล่ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้พวกเจ้ามีปัญหา สิเฮ็ดให้ชีวิตคู่ที่จะไปใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกันที่เมืองไทย เกิดการกระอักกระอ่วน เกิดการที่จากความสุขที่คิดว่าสิสร้างไปนำกัน จนวินาทีสุดท้ายมันเริ่มบ่สุขแล้วพี่น้อง ก็เพราะด้วยเหตุนี้ บาดนี้เรื่องวัฒนธรรม เรื่องอาหารการกิน ฝรั่งเนี่ย ถ้าเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับเราที่บ้านนอกเนี่ยพี่น้อง เขาก็สิวนอยู่แต่กับเฮาล่ะ เขาก็เข้าถึงเฮาบ่ได้ทั้งหมด เพราะว่าโดยสัญชาตญาณของฝรั่งแล้ว เพิ่นสิเป็นคนที่อยู่ส่วนโตพี่น้อง เพิ่นอยู่ส่วนโต แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้เมียไปสุงสิงกับผู้ใด ยกเว้นฝรั่งผู้นั้นเด้อ ยกเว้นฝรั่งผู้นั้น สิมักกินอาหารไทย สิมักหมู่มักพวกเฮฮาปาร์ตี้ เอาเมียไปไสไปนำ จั่งซั้นอาจสิได้ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งถาวรที่จะเกิดขึ้นได้ทุกวันพี่น้อง การไปหาผู้หาคนก็ต้องกินต้องใช้แม่นบ่ ฝรั่งทุกคนส่วนใหญ่แล้วถ้าไปอยู่จั่งซั้นเพิ่นสิประหยัดพี่น้อง ประหยัดเพื่อปากท้องของเพิ่นเองค่ะ บาดทีนี้ เอ้า ถืกฝรั่งผู้ใจดีก็ดีไป ถืกฝรั่งผู้ขี้ถี่บัดนี้ เอ้า แม่นเจ้าสิเฮือนติดกัน ติดกับแม่เฒ่าก็ตามซ่าง ไข่หน่วยเดียวเจ้าก็อย่าฝันว่าเขาสิแบ่งให้ คันถืกฝรั่งขี้ถี่นั่นพี่น้อง เอ้า บาดนี้ผู้ลูกสาวนี่ คันเฮามีแฟนฝรั่งเนาะ ไข่แผงหนึ่งก็อยากให้แม่กินแม่นบ่ เอาไปให้แม่ กลับคืนมาเฮือนผิดกันกับแฟนฝรั่งบัดทีนี้ เอ้า อ้าว เงินก็เงินฉัน ทำไมเธอจะต้องเอาไปให้แม่เธออ่ะ แม่เธอไม่มีปัญญาจะซื้อกินเลยหรือไง ไข่สักแผงหนึ่งเนี่ย โอ้ย เขาเว้าบ่จ่งอีหลีเด้อพี่น้อง เขาละเว้าบ่จ่งค่ะ เขาเว้าบ่จ่งอีหลีพี่น้อง อันนี้คือความเป็นจริงนะคะ เก็บเอาผักจักหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ คือความเป็นจริงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เพิ่นเว้าจั่งซั้นอีหลีในกรณีของฝรั่งที่เพิ่นขี้ถี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งเพิ่นก็มี ก็สิติสิหิเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปอยู่บ้านเฮา เพิ่นก็แพงอยู่แพงกินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็แพงเงินแพงทองเพิ่น บาทหนึ่งเพิ่นก็บ่อยากให้ปลิวให้หยัง แต่ว่าผู้เป็นเมียนี่ เฮาก็ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้อง ด้วยสัญชาตญาณของคนไทย มันเป็นคนมีพอได้แบ่งก็แบ่งแม่นบ่ อันนั้นสำหรับถืกผู้ฝรั่งขี้ถี่เด้อค่ะเด้อ บาดทีนี้ เอ้า การสังคมบาดนี้ ผู้เมียนี่ บอกได้เลยว่าร้อยทั้งร้อย สิบ่ค่อยได้อยู่แต่ในเฮือนกับสามีดอก เพราะว่ามันอึดอัดพี่น้อง นี่คือความอึดอัดเด้ อยู่ก็สิเว้านำกันอ้อมแอมแอมอยู่เบิดมื้อ ผู้เฮาออกไปข้างนอกก็อยากไปเห็นหมู่เห็นพวก มื้อนี้เจ้าไปนาบ่ เจ้าดำนาหมดจักงานแล้วมื้อนี้ มันก็เป็นธรรมชาติของคนไทย มันเป็นธรรมชาติวิถีชีวิตของเรา ที่อยากปากอยากเว้า อยากถามอยากไถ่ <laughs> อยากถามอยากไถ่อ้ายน้องป้องปายผู้อยู่ละแวกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมชาติของคนไทย ฝรั่งก็บ่มัก คันถืกฝรั่งขี้หึง เจ้าตายเอดเลดพี่น้อง เขาบ่ให้เจ้าไปไส ขังไว้อยู่ในเฮือนนั่นล่ะ เจ้าบ่ต้องออกไปไส แก้ผ้าย่างนำกันอยู่เบิดมื้อ เพราะหยังว่าติ บ้านเฮามันฮ้อน จั่งซั้นก็มีพี่น้อง มี เอา ยายลินเว้าหลอนๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ มีแล้วบาดทีนี้ สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุด สิ่งที่เราควรจะรู้ให้มากที่สุดก็คือ การเจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้อง การเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ต่างแดน อยู่ประเทศไทยเฮาเนี่ย ค่ารักษา ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เฮาสินำไปรักษาฝรั่งเนี่ย มันเป็นเงินหมื่นเงินแสนเด้พี่น้อง ดังนั้นแล้วการที่คุณจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกันที่เมืองไทยอะ ถามใจเจ้าของคักๆ เด้อพี่น้อง เรามีเงินมากเท่าไหร่ สักกี่ล้านเราถึงจะเพียงพอกับสองชีวิตค่ะ สองชีวิตผัวเมียเนี่ยค่ะ ที่สิไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่เมืองไทย ยามบ่เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ดูดีอยู่นั่นแหล้วพี่น้อง มันก็ดีเบิดนั่นล่ะค่ะ คันเฮาบ่เจ็บไข้ได้ป่วยน่ะ แต่ถ้าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา เงินทองที่มีกักไว้ถ้าใช้ปีนั้นปีนี้ มันต้องถกออกมาเด้อพี่น้องค่ะ มันต้องถกออกมาใช้จ่ายตรงนี้ มันสิเกิดความลำบาก เพราะว่าฝรั่งเนี่ย ถ้าวัยเกษียณงานแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเนี่ย จะต้องมีเงินมากถึงมากที่สุด ถึงสิเพียงพอกับค่าพยาบาลต่างๆ ค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นมันฟรี มันบ่ได้เสีย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเสียภาษี เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมา ทางรัฐบาลอยู่นี่ ทางยุโรปเขาก็รักษาฟรีตามสิทธิ์นั้นๆ แม่นบ่ แต่ถ้าเจ้าไปเมืองไทย เจ้าจ่ายอย่างเดียวค่ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝรั่งที่ไปอยู่เมืองไทยที่ยังไม่ได้เป็นประชาชน ยังบ่ได้ไทยซิติเซน ยังบ่ทันได้เป็นพลเมืองไทยน่ะ ฝรั่งซื้อประกันชีวิตอยู่ประเทศไทยบ่ได้พี่น้อง จะซื้อได้แค่ประกันสุขภาพเท่านั้นนะคะ ซื้อได้แต่ประกันสุขภาพค่ะพี่น้องคะ ถ้าสมมุติยายลินมีแฟน ยายลินพาแฟนกลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว อายุแฟนยายลินเนี่ย เกษียณมันก็ต้อง 60 อัพอยู่แล้วแม่นบ่ คนอายุ 60 อัพ ไม่ใช่ว่าบริษัทประกันนั้นๆ จะรับซื้อประกันสุขภาพให้สามีเจ้าเด้ เพราะอะไรเหรอ ความเสี่ยงที่เขาจะสูญเสียค่ารักษาพยาบาลให้สามีเรามันสูง คนอายุสูงเท่าใดสุขภาพก็บ่ดีเท่านั้น เดี๋ยวเพราะว่าความดันแน่ มะเร็งแน่ มันเสี่ยงต่อการสูญเสียของบริษัทรับซื้อประกันสุขภาพ แล้วประกันสุขภาพแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกัน ประกันสุขภาพให้ชายสูงอายุ ปีหนึ่งเท่าใดพี่น้องฮู้บ่ ขึ้นอยู่กับอายุนำเด้ค่ะ ปีหนึ่งเท่าใดพี่น้องฮู้บ่ บ่ต่ำกว่า 4 ถึง 5 หมื่นถึง 6 หมื่นค่ะ ค่ะ แพงค่ะ แล้วคุณจะต้องเสียทุกๆ ปี ถ้าปีนั้นฝรั่งบ่ป่วย เจ้าก็เสียเงิน 4-5 หมื่นให้บริษัทประกันสุขภาพนั้นๆ ไปค่ะ แต่ว่าถ้าปีถัดไปฝรั่งป่วย นอนโรงบาลก็แม่นอยู่ ใช้สิทธิ์ฟรี นอนโรงบาลใช้สิทธิ์ฟรี เบิกค่านั้นค่านี้ได้ ค่ารักษาอยู่ในวงเงินเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ นี่คือเหตุผลที่ถ้าฝรั่งซื้อประกัน ก็ซื้อได้ประกันสุขภาพเท่านั้นค่ะพี่น้อง แล้วฝรั่งจะยอมเสียไหม ปีหนึ่งตั้ง 4-5 หมื่น มันบ่แม่นเงินน้อยๆ เด้พี่น้องค่ะ พี่น้องคิดดีๆ อันนี้ยายลินบ่ได้เฮ็ดคลิปตัวนี้ออกมาสอนผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วยายลินก็รู้ดีว่าทุกๆ คนรู้ว่าสถานการณ์เจ้าของอยู่จั่งใด แต่ยายลินเอาออกมาเว้า มาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเฮานี่ เพราะว่ายายลินเห็น แล้วก็เห็นประสบการณ์นี้มาแล้ว แล้วบัดทีนี้เกิดหยังขึ้นวะติ หลังจากที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว เอ้า อยู่เมืองไทยก็อยู่บ่ได้ เพราะว่าสถานะการรักษาพยาบาลมันบ่คือในประเทศของเพิ่น ประเทศนั้นๆ แม่นบ่ ก็ต้องหอบสังขารกลับมาที่ประเทศแผ่นดินเกิดตัวเอง แล้วบาดนี้ เอ้า กลับมาแล้วแล้ว สาวไทยเฮ็ดหยังบาดนี้ เฮาตกงาน เฮาออกจากงานตั้งหลายปี กลับไปอยู่เมืองไทย สุดท้ายอยู่บ่ได้ ก็ต้องหอบสังขารกลับมากับลูกกับผัว แม่นบ่เจ้าว่า พอกลับมาแล้วบาดนี้ เอ้า พี่น้อง อู้ สะออนดอกไม้ <laughs> พอกลับมาแล้วบาดทีนี้ ลุกก่อน <laughs> ย้านนั่งขี้หมา พอกลับมาแล้วบาดนี้ สามีเฮาผู้เพิ่นเกษียณอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อน อาจสิมาขอเช่าแฟลตหลวงหรือว่าอิหยังอยู่ก็ได้ แต่ว่าสาวไทยเฮานี่สิต้องออกไปหาเฮ็ดงานเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เกษียณ บัดนี้เงินเกษียณสามีบ่ได้ว่าสิมาโอบอุ้มเฮาได้ทั้งคู่เด้บัดนี้ ขออภัยพี่น้อง เฮาก็ต้องไปเฮ็ดงานพี่น้อง แล้วอายุของเรามากขึ้น เฮาหันหน้าหันหลังกลับมาประเทศนอกอีกเนี่ย แล้วต้องมาหางานซ้ำเฒ่าเนี่ย บริษัทเขาก็บ่ค่อยอยากรับเด้พี่น้อง เพราะอิหยังเหรอ ตัวเลือกมันเยอะ ตัวเลือกสำหรับคนอายุน้อยๆ มันหลาย แล้วเขาสิมาเรียกคนอายุหลายคือเฮาติพี่น้อง ดังนั้นแล้วเราสูญเสียโอกาส พี่น้องคะ สูญเสียโอกาส สูญเสียหลายๆ อย่าง เหมือนเรากลับมาเริ่มต้นศูนย์อีกครั้ง บัดนี้ความกดดันสิเกิดขึ้นเด้อพี่น้องค่ะ นี่คือความเป็นจริงระหว่างเฮากลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยบั้นปลาย แต่มันบ่ได้เป็นบั้นปลายดอกพี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ต้องหอบสังขารกันกลับคืนมาต่างประเทศ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลต่างๆ สิ่งต่างๆของสามีค่ะ เพราะว่าเขาต้องการตรงจุดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง เงินมันบ่มีหลายเพียงพอที่สิฝังชีวิตทั้งชีวิตไว้อยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยค่ะ มีที่ขายที่ มีทางขายทางเด้อค่ะ คันเพิ่นป่วยขึ้นมานะค่ะ แล้วฝรั่งเวลารับรักษาพยาบาล เขาต้องการเตียงที่ดีที่สุดพี่น้อง เตียงที่ดีที่สุดอยู่ไสก็โรงพยาบาลเอกชนตั๊ว โรงพยาบาลรัฐเฮา เจ้าบ่มีเงินจ่ายเจ้าก็บ่ได้แล้ว ก็เว้าความเป็นจริงสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ยายลินก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง บ่หลวงบ่หลายดอกค่ะ ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ อุทาหรณ์เตือนใจ อุทาหรณ์สอนใจสาวเอ๋ยเฮาหลายๆคน รวมทั้งตัวยายลินเองนี่ล่ะค่ะ ว่าการที่เฮาสินำฝรั่งไปอยู่เมืองไทยเนี่ย เราจะต้องมีเงินมากเท่าไหร่ เราถึงจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายในบ้านเกิดเมืองนอนของเราได้ตลอดรอดฝั่งพี่น้องค่ะ ฝรั่งเพิ่นบ่ได้กินแจ่วบักพริกผงต้มหน่อไม้ได้ซุคาบคือเฮาเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังใช้วิถีชีวิตของเพิ่นอยู่ค่ะ ดังนั้นก่อนเราจะยับย้ายถ่ายเทภูมิลำเนาเรากลับไปไหน เราจะต้องกรองให้หลายๆ ยายลินบ่ได้หมายความว่าพี่น้องบ่กรองเด้ค่ะ มันเกิดเหตุนี้มาหลายแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลที่อย่างไรแล้วเราอยู่ที่นี่ เฮาก็ต้องอยู่ไปจนกว่าเฮาสิเกษียณ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นสิเป็นสิ่งรองรับเฮาในตอนเฮาเฒ่าพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยายลินก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องส่ำนี่ล่ะค่ะ สิเป็นประโยชน์แหน่บ่น้อยก็หลายเนาะค่ะเนาะ ฟังไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจก็ดี เป็นความรู้ประดับไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่ค่ะ มีอันใดความคิดเห็นอันใดก็มาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายลินสิลาไปก่อน เบรกยายลินเบิดแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ ยังมีหยังดีๆ รออยู่ สวัสดีค่ะ บาย